ถ้าแก๊งเฮ้ยอะไรกันครับเนี่ย ไปเล่นใน Squid Game จะรอดไหม
เป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้ว ไม่มีอะไรก็แค่อยากแอล Oh baby อย่าเข้ามาทักฉันต้องทำตัวยังไง E I E I E I
เล่าเรื่องโบบาของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท หน่อย เรื่องโบบาหรอ เรื่องโบบาใช่ไหมอันนี้เรียกโบบาไหมนะ คือฉันต้องคิดหนักมากว่ามันสามารถเล่าได้ไหม เพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับคอนเทนต์ในอนาคต ซึ่งยัง Official ไม่ประกาศ ฉัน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 จะยังไม่เล่า โอเค เราจะเล่าเรื่องของคอนเทนต์ในอดีตก่อน <laughs> เรื่องโบบาเหรอเฮ้ยความจำฉันสั้นนะเธอ แต่จริงๆอะเรื่องเรื่องที่รู้สึกว่าแบบเป็นกันบ่อยใน member ละกัน คือการเรียกชื่อผิด แล้วเราก็เข้าใจกันเองนะว่าบริบทในในช่วงนั้นอะพูดถึงใคร เช่นสมมติว่าเรากำลังแบบคุยกันอยู่ใช่ปะแล้วหนูจะเรียกพี่ผักขมอย่างเงี้ย แล้วเราก็เผลอไปเรียกพี่ไข่มุก แล้วทุกคนทั้งโต๊ะก็เออเอาว่าเนี่ย คือพี่แบบที่พูดว่าพี่ไข่มุกอะคือพี่ผักขมทั้งโต๊ะเลย เข้าใจปะสมมติว่าเราพูดพูดกันอยู่ว่า เอ้ยเดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวจะไปตามพี่ไข่มุกลงมานะ เออเดี๋ยวชวนพี่ไข่มุกเล่นเกมด้วยนู่นนั่นนี่คุยกันเป็นยาวมาก สุดท้ายแล้วแบบเหมือนพอมีแบบตัวละครใหม่ก็คือแบบ member อีกคนนึงเข้ามาอย่างเงี้ยเขาก็คุยแล้วเขาก็มาแบบเหมือนร่วมกลุ่มใช่ป่ะเขาก็พี่ไข่มุกเหรอ พี่ไข่มุกไม่ได้นอนหอนะ แล้วทุกคนก็เหมือนทุกคนแบบตอนนั้นนั่งกันอยู่ห้าคนมั้งทุกคนก็ไม่ได้พูดถึงไข่มุก แล้วอีกคนนึงก็แต่พี่อะพูดคำว่าพี่ไข่มุกออกมาอยู่หรอ นี่หมายถึงพี่ผักขมนะ แล้วทางโต๊ะสี่ห้าคนเนี่ยที่มาอยู่ก่อนแล้วก็ เออ นี่คุยเรื่องพี่ผักขมกันอยู่ แล้วแบบทำไมอ่ะเออแล้วเพิ่งมานึกได้ว่าอ๋อเราเรียกเราเรียกพี่ไข่มุกว่าเป็นพี่เออเราเรียกพี่ผักขมว่าเป็นพี่ไข่มุก แล้วทางโต๊ะก็เข้าใจเหมือนกันว่าว่าพี่ไข่มุกคือพี่ผักขมงงปะจริงแปลกทั้งวง จริงจริงมีแค่แปลกทั้งวงถ้าแก๊งเฮ้ยอะไรกันครับเนี่ย ไปเล่นใน Squid Game จะรอดไหมก็คือ Stupid Game ปะถามว่าจะรอดไหมหรอ คือเนี่ยไม่ได้ดูใช่ปะรู้แค่ว่ามันมีเกมที่แบบ เออปิดตาแล้วก็วิ่ง ถ้าเขาหันมาต้องหยุดกับเกมที่ไปแกะสลักขนมใช่ไหม หนูรู้สึกว่าคนที่จะรอดได้นั้นน่ะ น่าจะเป็น น่าจะเป็น เดี๋ยวนะ เดี๋ยวกันสมาชิกแก๊งเรามีใครบ้าง <laughs> ลองมีใครบ้าง มีน้ำใส พี่เป้ พี่ผัก จีจี้ วี มิวสิก เรามีหกคนใช่ไหม เออ มีของแถมเป็นพี่เชยอีกหนึ่ง อ่า เอาแค่สองเกมก่อนนะ เพราะหนูจำได้แค่สองเกม หนูจำได้แค่สองเกมจริง คือเกมปิดตา ปิดตาอะไรวิ่งวิ่งดอกไม้บานอะไรสักอย่างอะปิดตาเดินอะกับ กับเกมแกะสลักขนม อ่ะ ถ้าเกมแกะสลักขนมเนี่ย หนูว่าคนที่จะมีชีวิตอยู่รอดได้นั้น น่าจะเป็น พี่เชอร์ ในเกมนี้นะน่าจะเป็นพี่เชอร์พี่ผักพี่เป้พี่เป้หนูว่าพี่เป้รอดเกมนี้ บอกเพราะว่าแบบอะอย่างพี่เชอร์อะพี่เชอร์พี่ผักพี่เป้เขาจะเป็นคน type เดียวกันคือเป็นคนใจเย็นแบบ เป็นคนใจเย็นอะรู้สึกว่าถ้าเขาแบบต้องตั้งใจทำอะไรที่มันแบบ แบบไปทีละนิดอะเออหนูว่าเขาทำได้ จีจี้กับวีเนี่ยเป็นคนประเภทใจร้อนมิวสิกด้วยสามคนเนี้ยเป็นคนประเภทใจร้อน รู้สึกว่า อาจจะมีการแบบ โลกเกิดขึ้นได้ในขณะแบบสมมติว่าเวลากำลังนับถอยหลังแบบเหลืออีกสิบนาทีหรือไม่ก็เห็นว่าแบบเพื่อนข้างๆเริ่มเสร็จกันแล้วอะเออเราจะรู้สึกหล่นใช่ป่ะเดาว่าสามคนเนี้ยน่าจะเป็นคนที่แบบเผลอทำหลุดบ้างทำหักบ้างอะไรเงี้ยส่วนน้ำใสนั้นก็น่าจะโลกพอๆกับสามคนนั้นเลยค่ะ ส่วนเกมไอ ที่ต้องแบบที่กระตุกตาจะแบบหันกลับมาถ้าพูดจบแล้วทุกคนต้องหยุดอะไรเงี้ยถ้าไม่หยุดจะโดนยิงเออ เกมนั้นน่ะ หนูรู้สึกว่าคนที่รอดอะ จะเป็นพี่ผักอีกแล้วเอ้ยจะเป็นพี่ผักอีกแล้วจะเป็นพี่ผักเอ้ยหนูรู้สึกว่าหนูก็รอดรู้สึกว่าเป็นสองคนนี้ที่รอดนะเพราะว่าอะ อ่ะเราจะไล่ทีละคนนะเอาเอาเอาใครก่อนเอามิวสิกก่อน มิวสิกใช่ปะ คือด้วยความที่ไอการที่เขาพูดอะไรอะไรสักอย่างไอพูดอะไรนั้นน่ะมันมีจังหวะของมันมันจะเป็นแบบหนึ่งสองสามสี่มันจะเป็น tempo อะเออซึ่งด้วยความที่เขาเป็นหุ่นยนต์อะหนูรู้สึกว่าน่าจะไม่มีการเปลี่ยนแบบเปลี่ยนความเร็วหรือเปล่าคือหนูไม่ได้ดูหนูไม่แน่ใจคือถ้าเขามันคือถ้าหุ่นยนต์ที่พูดอะไม่ได้เปลี่ยนความเร็วในการ ไม่ได้เปลี่ยนความเร็วในการที่จะพูดใช่ไหม เลยคิดว่าที่หนูกับพี่ผักรอดอะเพราะว่าหนูกับพี่ผักอะ เป็นแบบเป็นสองคนที่ ค่อนข้างแม่นในเรื่องจังหวะ มากๆเออใช่นี่เป็นเหตุผลที่เราสองคนได้อยู่ในวงแบนด์ด้วย อ่ะฮะแล้วทีนี้อ่ะเราเอาเราไปที่มิวสิกก่อนใช่ป่ะมิวสิกอ่ะเป็นคนนำจังหวะประมาณ นิดนึงอ่ะคือถ้าทุกคนสังเกตได้น้องจะเป็นคนที่นำจังหวะนิดนึงเท่านั้นแบบนิดเดียวไม่เยอะเลยคือมันไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่ เลยคิดว่า น้องอาจจะมีการแบบเดินพลาดหรือว่าหยุดพลาดบ้างแบบ สมมติว่าเอ้ยคิดว่าเนี่ยหยุดประมาณสักห้าวินาทีเดี๋ยววินาทีที่หกอ่ะ เขาจะเริ่มพูดแล้วใช่ปะก็จะเริ่มรีบวิ่งก่อนซึ่งมันจะกลายเป็นนำจังหวะเออมันจะกลายเป็นว่าเราเดินก่อนที่หุ่นยนต์นั้นน่ะมันจะพูดกลายว่าอาจจะโดนยิงอ่ะ ไปที่วีกับจีจี้ สองคนเนี้ย type เหมือนกันก็คือ flexible อ่ะแบบ คือหนูไม่มั่นใจว่าสองคนเนี้ยตามจังหวะหรือว่านำจังหวะนะ อืมแต่ว่าค่อนข้าง flexible คือบางทีก็ตรงสองคนนี้นะบางทีก็ตรงจังหวะบางทีก็ไม่ตรงจังหวะ ก็เลยคิดว่าอาจจะมีพลาดบ้างแต่ไม่ได้พลาดทั้งหมดนะจ๊ะอ่ะ next ต่อไปพี่เป้ พี่เป้เป็นคนตามจังหวะแบบว่าเป็นคนที่จะช้ากว่าจังหวะนิดนึงเลยอะคือถ้าเราเต้นหลังพี่เป้เราจะเห็นว่าแบบ นิดเดียวนิดเดียวจริงๆที่เขาจะช้ากว่าจังหวะ ซึ่งมันอาจจะทำให้ตอนที่แบบต้องหยุดเดินอ่ะมันอาจจะมีปัญหาแต่มันก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่มากอืมมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่ขนาดนั้นแต่อาจจะมีแบบป้องๆกันบ้าง พี่เชอร์ เฮ้ยจริงๆแล้วพี่เชอร์ก็เป็นคือจริงๆแล้วหนูลืมนับพี่เชอร์เป็นหนึ่งในสมาชิกแก๊งไง อ่ะพี่เชอร์พี่เชอร์ก็จะเป็นหนึ่งคนที่รอดว่ายังไงเอ้ยแต่ว่า คือหนูอ่ะพี่เชอร์หนูขออยู่ในจุดที่ไม่มั่นใจได้ไหมเพราะว่าพี่เชอร์ เขาเป็นคนที่หัว รู้จังหวะสังเกตได้จากตอนที่เขาแบบเคาะนิ้วหรือว่าแบบเขย่าเท้าหรือพยักตัวเวลาร้องเพลงถ้าทุกคนสังเกตเวลาเขาร้องเพลงใช่ป่ะมันจะมีการแบบ ขยับตัวหรือว่าเคาะเท้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมซึ่งมันจะตรงจังหวะมากๆ แต่เขาเรียกอะไรอ่ะอาจจะเป็นที่ กล้ามเนื้อหรืออาจจะเป็นที่แบบ เขาเรียกอะไรหนูไม่แน่ใจหนูไม่แน่ใจเพราะหนูไม่ได้เรียนเรื่องกายภาพมานะ แต่เขาเป็นคนที่ขยับได้ช้ากว่าหัวนิดนึงอะแบบสมมติว่าหัวคิดไว้แล้วว่าโอเคเราต้องขยับปึ๊บเขาจะเป็นคนที่ขยับได้ช้ากว่านั้นหนึ่ง step งงปะ <laughs> คือหนูไม่รู้จะอธิบายยังไงคือคือมันเออถ้าเราอยู่ด้วยกันเราจะเห็นบ่อยๆคือถ้าเราเราเต้นอยู่ข้างหลังเขาบ่อยๆเราจะเห็นได้ชัดอะ แบบเขาจะเป็นคนที่คือหัวคิดไปแล้วว่าโอเคขยับจังหวะนี้ แต่ว่ามันจะ late ไปนิดนิดเดียวจริงๆนิดเดียวมากๆคือแรกๆอาจจะ late หนักแต่ว่าด้วยความที่ฝึกฝนมาตั้ง สามสี่ ปีแล้วเนาะพัฒนาไปไกลแล้วจ้ะแม่พี่ผักไม่ได้อยู่ในแก๊ง <laughs> จริงดิ เอาล่ะ สติฉัน เออว่ะพี่ผักไม่ได้อยู่ในแก๊งนี่หว่าทำไมฉันอ๋อ เป็นเพราะว่าเรื่องก่อนหน้านี้เราเล่าถึงพี่ไข่มุกกับพี่ผักไปไง มันเลยทำให้ฉันน่ะคิดว่าต้องมีชื่อพี่ผักอยู่ในหัวหรือเปล่า <laughs> ขอโทษกราบขอโทษสมาชิกแก๊งทุกคน เราได้ผิดไปแล้ว เป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้เราได้พูดชื่อพี่ผักพี่ผักก็เลยวนเวียนอยู่ในหัวเรา กราบขอโทษสมาชิกแก๊งทุกคนด้วยนะคะบ้าบอก็แบบเราพูดชื่อเขามาก่อนหน้าแล้วก็เลยอยู่ในหัวไงโธ่
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.